ประกันสังคมลดเก็บเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนม33 และม39 3 เดือนก็คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม 65 นี้ โดยในส่วนของม33 ลดเก็บเงินสมทบรายเดือนทั้งในส่วนของนายจ้างและลูกจ้าง ลดลงจาก 5% เหลือ 1% ของอัตราค่าจ้างรายเดือน และในส่วนของม39 ลดลงจากเดือนละ 432 บาท เหลือเดือนละ 91 บาท ทั้งนี้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนทั้งม33 และม39 รวมถึงนายจ้าง ขณะที่ในส่วนของผู้ประกันตนม40 ก็ได้ส่วนลดรายเดือนเช่นเดียวกันครับ ซึ่งก็เป็นไปตามอัตราที่กำหนดก็คือม40 ก็จะได้ส่วนลดเดือนละ 40% ตลอดในช่วง 3 เดือนนี้ พฤษภา มิถุนา และกรกฎาคม 65 ครับ